นี่เลยนะครับ ห้องเครื่อง Toyota Fortuner เข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้นะผมบอกเลยว่าสวยสุดจัดแน่นอนนะครับ คันนี้เป็น สองจุดสี่ วี ปี สิบเก้า นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ กับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอฟ พี ได้ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ ขับ สอง ปี สิบเก้า ดิสเบรก สี่ ล้อ เบาะไฟฟ้าคู่ทะเบียนสวยคันนี้ไปเลยนะครับ ต้องบอกว่านี่รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับ เรามียางกู๊ดเยียร์นะครับ ยางปี ยี่สิบสอง เลยนะ คุ้มๆนะคันนี้นะครับ ถ้าใครได้ไปนะ ผมบอกเลยว่าข้างในนี้มีพรมกระดุม diamond cut รอบคันกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ แล้วมีไฟวิ่งวิ่งด้วยนะ ตรงนี้นะ เป็นไฟตรง scuff plate เห็นไหมฮะ ราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัย multifunction นะครับ ระบบเกียร์ paddle shift เลขไมล์แสนสี่นะครับ จอ navi แอร์ออโต้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก speed โหมดการขับขี่ สอง โหมดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมคลิปเต็มกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเนทออโต้นั่นเองนะครับ มี Toyota Fortuner เข้ามาใหม่นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นขนาดเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ คันนี้เป็น สองจุดสี่ ปี สิบเก้า เบาะไฟฟ้าคู่นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะ หนึ่งสี่แปด นะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าป้ายแดงมือเดียวนะครับ กับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ สีดำเดิมๆเงาๆคันนี้นะ ภายในอย่างเนียนอย่างใหม่มากนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมเอามา turn ป้ายแดงนะครับ เปลี่ยนเป็นเวลไฟไปนะครับ เลยเอา Toyota Fortuner สองจุดสี่ ปี สิบเก้า คันนี้นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบ bi-beam ชุดกันชนแนบสนิทนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ สูงต่ำออโต้นะครับ ไฟ daytime running light มีให้หมดนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับ ครอบโครเมียมนะครับ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับสำหรับตัวนี้นะ มาพร้อมโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่นะครับ ตัวรถเป็นสีดำเดิมๆมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้นะ ใครออกรถกับผมนะ ตอนนี้เอาไปเลยเนาะ ประกันเครื่องเกียร์นะครับ ดูแลกันกระจุยกระจายเลย ผมบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ คันนี้กุญแจนะครับ smart keyless สองดอกครบๆเลยนะครับ มีปลอกซิลิโคนให้ติดฟิล์มรอบคัน มีกันสาดมาแล้วนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะ ตอนนี้ก็รถอยู่ที่บริษัททออโต้นะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นั่นเองนะครับ ติดถนนใหญ่เลย ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ ล้อแม็กเป็นก้านคู่ตรงรุ่น two-tone นะครับ ยางเป็นกู๊ดเยียร์นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ไอ้สัปดาห์ที่ สิบห้า นะครับ ยางใหม่ๆนะครับ ใช้ได้อีกยาวเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับ ไม่มีบุบไม่มีเบียดนะ อันนี้รถเรายังไม่ได้ล้างนะ นี่ยางปี ปียี่สิบสองนะครับ ยางกู๊ดเยียร์นะ เป็นยาง เอส ยู วี ตรงรุ่นนะครับ ชุดช่วงล่างด้านล่างนะครับ เดิมๆนะครับ บางโคงบางโคลนอะไรต่างๆนะ แห้งๆเดิมๆเลยนะครับ คอยสปริงเดิมหมดครบทุกอย่างนะครับ คิ้วล้อเดิมๆนะ สีเดิมทั้งคันนะ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ตรงปลายมีไฟเลี้ยวนะครับ กระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ เดี๋ยวคันนี้มีรอยตรง บันไดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะนะครับรถสวยๆนะ ติดฟิล์มรอบคันนะครับ เบอร์น่าจะประมาณ แปดสิบ ได้นะ ค่อนข้างมืดนะครับ แล้วก็กันสาดศูนย์นะครับ กันสาดศูนย์ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้เป็นดำๆเล็กๆนะครับ กระจกโตโยต้าท้ายทุกบานนะครับ เสา A เสา B นะครับ ใหม่ๆ ไม่มีรอยขนแมวเลยนะครับ นี่กุญแจ smart keyless ตรงมือเปิดก็จะเป็นสัญลักษณ์ smart keyless ตรงนี้นะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ คันนี้เป็น Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เลยนะ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ด้านหลังเป็นดำนะครับ สวยๆ แห้งๆ นะครับหากใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะครับ หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อ รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์นะครับ คาทรงคาซีพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพ่นมาหมดแล้วนะครับ แห้งๆเลยนะครับ สวยๆ นะครับ เห็นเลขคมชัดเจนนะ ยางเหลือๆนะ ปียี่สิบสองที่ผมบอกนะครับ ยางปียี่สิบสองใหม่ๆนะ ใหม่ๆนะครับ คันนี้เป็นรถเทิร์นป้ายแดงนะครับ เป็นรถเทิร์นป้ายแดงไฟท้ายนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ มีไฟทับทิมเปิดปิดได้นะครับ และมี scuff plate ด้านหลังมาด้วยนะครับ กระจกบานหลังมีไล่ฝ้านะครับ มีพร้อมสปอยเลอร์ ไฟเบรก แล้วก็เสาวิทยุแบบครีบฉลามนั่นเองนะครับ ติดฟิล์มเบอร์ แปดสิบ เช่นกันนะครับ ค่อนข้างมืดทีเดียวนะครับ มี diffuser นะครับ ล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ชุดช่วงล่างแห้งๆเลยนะครับ คันนี้รถเดิมๆนะครับ นี่ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ การันตีคุณภาพนะครับ ใครอยากได้รถสวยๆนะ คันนี้ราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าได้รถแบบนี้ไปเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงสีดำ สองจุดสี่ นะครับ สวยๆ จุกๆ คันนี้ผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมพาไปชมด้านในนะ ตรงด้านท้ายคันนี้นะ คาดหลังโลโก้ Fortuner ใหม่ๆ นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า นี่เปิดปิดไฟฟ้านะครับ มาพร้อมพรมกระดุม diamond cut สาม ดี เข้ารูปและแผ่นกันรอยด้านหลังนะครับ แผ่นตรงที่วางที่เก็บของนะครับ มีให้ครบๆนะ ออปชั่นทุ่มๆนะ ดูพรมกระดุม diamond cut นะ ทั้งคันเลยนะ หลังกลางหน้านะครับ มีให้หมดนะครับ โครงสร้างด้านท้ายนะครับ เดิมๆ เม็ดอาร์คเดิมครบหมดทุกจุดนะครับ ร่องน้ำทุกอย่างใหม่หมดนะครับ นี่หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ แล้วก็พวกเม็ดอาร์คเดิมๆอยู่ครบนะครับ กลมๆเนียนๆนะครับ ใครอยากได้รถสวยรถดีรถมีคุณภาพนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับ คันนี้นะครับ
สวย
เดิมๆเลยนะครับ ขออภัยน้องเมื่อกี้สายเข้านะครับเดี๋ยวโครงสร้างเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมเนียนครบนะครับ คันนี้เป็น สองจุดสี่ วี นะครับ ปี สิบเก้า นะครับ เป็นรถครอบครัวอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆเนาะในเมืองไทยของเรานะ ดูพรมกระดุม diamond cut เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ เบาะแถวสามนี่ ต้องบอกเลยว่าเหมือนจะไม่เคยเอาลงเลยมั้งครับนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ พรมกระดุมสีดำพรมอะไรทุกอย่างเดิมอยู่ครบ นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าสภาพป้ายแดงจริงๆนะคันนี้นะครับ เราซื้อตอนนี้เราซื้อมาสองคันนะครับ เราทยอยเอาเข้ามานะครับ มี Legender อีกคันหนึ่งสีขาวนะครับ แต่วันนี้นะครับได้มีโอกาสเอา สองจุดสี่ วี ปี สิบเก้า มาถ่ายให้ชมก่อนนะครับ ผมบอกเลยว่าลูกค้าน่าจะถามเข้ามาเยอะที่อื่นขายน่าจะล้านกว่านะครับ ตอนนี้ที่บริษัททออโต้ขาย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าเก้าเก้า เท่านั้นนะครับ ใครซื้อตอนนี้นะ ผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับ มีไฟวิ่งๆเหมือนที่บอกต้นคลิปนะครับ เป็นไฟตรง scuff plate นะ อันนี้ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ ถ้ากลางคืนจะสวยกว่านี้เนาะนะครับ พรมกระดุมเข้ารูปเบาะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สวยๆเดิมๆเลยคันนี้นะครับ แผงประตูทุกอย่างนะครับ เดิมหมดทุกจุดกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ นี่สวยๆนะครับ ใครสนใจนะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี คันนี้ก็ติดต่อผมเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับ กับคุณภาพรถที่เราคัดเข้ามานะครับ คัดเกรดคุณภาพอยู่แล้วเหมือนเดิมนะครับนะเบาะก็ปรับพับได้นะเบาะแถวสองนะครับ หลังคาก็เป็นแอร์นะ ตรงนี้เป็นตัวที่ปรับแอร์นะครับ หลังคาสะอาดนะ ไม่มีคราบยันเลยนะครับคันนี้นะ ด้านหลังก็จะมี power outlet นะครับ แล้วก็ตัวที่เสียบไฟบ้านนะครับ มันติดพรมเนาะนะเนี่ยติดพรมนะอันนี้เป็นพรมกระดุมนะครับ แล้วก็มีที่รองพื้นให้อีกหนึ่งชั้นนะครับคันนี้คุ้มมากนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ป้ายแดงล้านกว่านะครับ คันนี้เป็น สองจุดสี่ ขับสองนะครับ ประหยัดน้ำมันประหยัดภาษีนะครับ กระจกออโต้สี่บานนะครับ รถสวยๆ คุ้มๆเลยคันนี้นะครับ กระจกด้านหน้าก็เป็นโตโยต้าแท้เหมือนเดิมนะครับ สวยๆนะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัย multifunction นะครับ มาพร้อมระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับ ปุ่ม Push Start นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบแปด กิโลนะครับ รถสวยๆนะครับ แห้งๆเนียนๆนะครับ มีปุ่มเปิดฝาท้ายอะไรทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ หน้าจอเป็น Navi นะครับ หน้าจอเป็น Navi นะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ นี่มีที่เก็บของอะไรให้ทุกอย่างเนียนหมด ตรงนี้เป็น soft close นะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้หก speed นะครับ ปรับ Tiptronic บวกลบได้ มีเกียร์สปอร์ตนะครับ Eco Mode และ Power Mode เหมือนเดิมนะครับ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ผมบอกเลยว่าจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับ สนใจโทรมาคุยรายละเอียดได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องภายในนะครับ ว่ารถมีอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้เนาะนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครบๆหมดแล้วนะครับ สูงต่ำออโต้นะครับ สวยๆนะครับ รถเป็นสีดำนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อวานเนาะมาถึงเมื่อวานนะครับ ห้องคงห้องเครื่องเดิมหมดนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับแห้งๆเลยเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดนิดนึงเนาะตอนนี้รถมันยังไม่ได้ล้างด้วยนะครับฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับนี่มันมีแท็กเขียวๆป้ายแดงอยู่นะครับบอกได้เลยคุ้มมากคันนี้นะครับถ้าใครได้ไปนะครับในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับตาตอกโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับคันนี้สวยๆเลยปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส อยู่ครบหมดเลยนะครับท่อแทนแคทก็อยู่นะครับตัวนี้เป็น catalytic เดิม นะครับฝาวาล์วนะครับฝาไม่เคยเปิดนะไม่มีคราบซิลิโคนหรือไม่มีคราบที่อัดฝาออกมาเลยนะครับห้องเครื่องแห้งๆนะครับแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ เดิมสวย นะครับสวยใสเลยคันนี้นะครับคานเคิร์นเดิมหมดนะครับหน้าหลังซ้ายขวานะครับตัวตอกตัว อาร์ อยู่ครบคานหน้าเดิม นะครับแบตเตอรี่เป็นยูซ่านะครับเป็นแบตน้ำเนาะตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ารถสวยมากนะครับหากใครสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ได้เลย นะครับเดี๋ยวได้รูปภาพเพิ่มเติมนะเดี๋ยวส่งรูปภาพเพิ่มเติมไปให้นะครับพร้อมรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เหมือนเดิมนะทุกที่ นะครับทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็น เอฟ ซี นะชื่นชอบ นะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ผมนั่นเองนะเนาะเนสนั่นเองนะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานนิดนึงก็บริษัทใหม่ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ถนนใหญ่เลยนะครับใครผ่านไปผ่านมาสัญจรก็เซฮายทักทายได้นะครับทางที่ดีก็โทรเข้ามาเนาะ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับเรามีรถสต็อกกว่า สามถึงสี่ร้อย คันเลย นะครับคันนี้เป็น สองจุดสี่ ปี สิบแปด ดิสเบรกคู่หน้าคันสีดำนะครับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ